สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านอยู่ยง กลับปีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี อ้อนวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสองไทย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิด สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านอยู่ยง กลับยังมีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสองฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิดสวัสดีวัน
ใช่
โย่
ใช่
โย่
ใช่
โย่
ขอบคุณคนไทยทุกคน
Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ Thank you.
เอาละค่ะโอ้โห พลุสวยงามมาก เอาละค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของช่วงสำคัญอีกหนึ่งช่วงนะคะ
เป็นช่วงที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่ารถคันนี้จะตกไปอยู่ในมือของคนไทยที่อยู่ณลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ จะเป็นใครนั้นพร้อมไหมครับ
เอาละค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เรานะคะจะต้องมาจับรางวัลกันแล้วนะคะ
เอาละตอนนี้ทุกๆคนนะศิลปินทุกๆคนเตรียมตัวลงไปเตรียมตัวนะครับ หลังเวทีเพื่อจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันหน่อย
อ๋อ
และมีปาร์ตี้กันขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆอย่าหยุดอย่าหยุด ว้าว
โอ้พลุสวยงามจริงๆนะคะอลังการมากเลย โอ้โห
ดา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  ดาดาดา ดาดา สวยงามมากครับเป็น fireworks เป็นอ๋อพลุที่สวยงามที่สุดในโลก
ถ้าเกิดถูกใจขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้
ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่ที่เรายืนอยู่ในตรงนี้เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ ผมอยากจะส่งบรรยากาศเหล่านี้นะครับ ส่งกลับไปให้คนทุก ๆ คนที่อยู่ตรงหน้าจอทีวีอยู่ที่บ้านของคุณนะครับว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว วันนี้คุณอยู่กับพวกเราคนไทยทุกๆคนนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ใครจะได้พระเอกของเรากลับไปในวันนี้
ถูกต้องแล้วนะคะกับ Toyota Prius Hybrid นั่นเองนะคะ และตอนนี้คุณกอบชัยจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท